ในอดีต พื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของประเทศไทย เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรี ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการประมงและการเกษตร แต่จากการบุกรุกทำลายแผ้วถางพื้นที่ป่าไม้ โดยเฉพาะป่าชายเลนบริเวณชายฝั่งทะเล ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเกิดความเสื่อมโทรมอย่างรุนแรงส่งผลกระทบต่อทรัพยากรสัตว์น้ำที่เคยอุดมสมบูรณ์มีจำนวนลดน้อยลง ตลอดจนน้ำเค็มได้รุกล้ำเข้าไปในพื้นที่การเกษตร แปรเปลี่ยนแผ่นดินที่เคยอุดมสมบูรณ์ไปสู่พื้นที่ขาดความอุดมสมบูรณ์ ไม่เหมาะต่อการเพาะปลูก ด้วยทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชดำริแก่นายบุญนาคสายสว่าง ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ในวโรกาสเสด็จพระราชดำเนินเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2524 ให้พิจารณาพื้นที่ที่เหมาะสมจะทำโครงการพัฒนาอาชีพการประมงและการเกษตรในเขตพื้นที่ดินชายฝั่งทะเลของจังหวัดจันทบุรี และมีพระราชดำริเพิ่มเติมเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม พุทธศักราช 2524 ให้พิจารณาจัดหาพื้นที่ป่าสงวนเสื่อมโทรมหรือพื้นที่สาธารณประโยชน์เพื่อจัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนา เช่นเดียวกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน ให้เป็นศูนย์ศึกษาเกี่ยวกับการพัฒนาในเขตพื้นที่ชายทะเล เพื่อศึกษาพัฒนาพื้นที่ในเขตชายทะเล พร้อมแนะนำให้ประชาชนได้มีความรู้และตระหนักถึงความสำคัญของการใช้และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติด้านต่างๆอย่างเหมาะสม บนพื้นที่ดำเนินการกว่า 85,235 ไร่ จากพื้นที่ราบลุ่มชายฝั่งถึงที่ราบเชิงเขา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้มีบทบาทสำคัญในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาดินเค็ม ฟื้นฟูป่าไม้ และเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านการประมงและการเกษตร ถ่ายทอดวิทยาการสมัยใหม่เพื่อพัฒนาอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ โดยดำเนินงานในรูปแบบบูรณาการที่ผสานความร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงาน ด้วยการพัฒนาจากยอดเขาสู่ท้องทะเล อันนำไปสู่การพัฒนาอาชีพที่รักษาสมดุลของระบบนิเวศอย่างยั่งยืน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้มุ่งเน้นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ดิน น้ำ และป่าไม้ โดยดำเนินการฟื้นฟูป่าไม้ และสร้างฝายชะลอน้ำ เพื่อสร้างความชุ่มชื้น บริเวณแนวเขา ทำให้พื้นที่ป่ากว่า 11,370 ไร่ จากผืนป่าที่ร้างแล้ง ได้แปรเปลี่ยนเป็นภูเขาเขียวครึ้ม ส่งผลให้ระบบนิเวศมีความสมดุลยิ่งขึ้น ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่รอยต่อป่าชายเลนและเชิงเขา ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริมีการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรที่หลากหลาย ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามลักษณะภูมิสังคม โดยส่งเสริมและพัฒนาอาชีพด้านการเกษตร การปลูกพืชเศรษฐกิจ และส่งเสริมการเกษตรปลอดสารพิษ เพื่อลดการใช้สารเคมี ปุ๋ย และยาปราบศัตรูพืช การเพาะเห็ดเศรษฐกิจ การเลี้ยงและแปรรูปผลิตภัณฑ์จากผึ้งชันโรง การเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสมตามสภาพพื้นที่ อีกทั้งยังส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดการรวมกลุ่มแปรรูปผลผลิตการเกษตร เพื่อการบริโภคและจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร อาทิ กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์หอยนางรมเป็นข้าวเกรียบ และน้ำพริกเผาหอยนางรม และกลุ่มผลิตน้ำมังคุด
ค่ะเมื่อก่อนเราเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมแล้วประสบปัญหาหอยนางรมล้นตลาดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเนื้อหอยนางรมมาทำอะไรดีแล้วศูนย์ก็ได้ส่งให้เราไปอบรมหลักสูตรของการแปรรูปสัตว์น้ำอะค่ะแล้วก็มีการแปรรูปข้าวเกรียบหอยนางรมแล้วก็กลับมาทำพอทำแล้วเราก็ทดลองตลาดเมื่อทดลองตลาดก็ว่ามันขายได้
ศูนย์ก็ให้เกษตรอะไรงี้มาดู ก็แนะนำให้พวกปุ๋ย วิธีการใช้พวกปุ๋ยชีวภาพอะไรพวกนี้ฮะ ก็ผสมผสานกันไปแบบว่าทางศูนย์ก็แนะนำมาก็ใช้เป็นบางส่วนแล้วสังเกตมาที่ว่าการปลูกการทำมาได้ผลดีไม่ดีแบบไหนผมก็เก็บข้อมูลตรงนั้นมาเป็นองค์ประกอบมาผสมผสานกัน
เขาให้ความรู้ในทางทำ เกษตรผสมผสานพอตรงนี้หมดเดี๋ยวเราก็เก็บมังคุดเก็บเงาะ เป็นอย่างนี้อีกพอช่วงนี้หมดเราก็ไปทำนาพอนาเสร็จเราก็กรีดยางต่อมันจะหมุนเวียนอย่างนี้
ป่าชายเลนมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศของพื้นที่ชายฝั่งทะเลอ่าวไทย แต่ปัจจุบันป่าชายเลนของประเทศไทยเรากำลังถูกบุกรุกและถูกทำลายลงไปโดยผู้แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตน จึงควรหาทางป้องกันอนุรักษ์และขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะต้นโกงกางเป็นไม้ชายเลนที่แปลกและขยายพันธุ์ค่อนข้างยาก เพราะต้องอาศัยระบบน้ำขึ้นน้ำลงในการเติบโตด้วย จึงขอให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องคือกรมป่าไม้ กรมประมง กรมชลประทาน และกรมอุทกศาสตร์ ร่วมกันหาพื้นที่ที่เหมาะสม ในการทดลองขยายพันธุ์โกงกาง และปลูกสร้างป่าชายเลนกันต่อไป พระราชดำริวันที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2534 ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตระหนักถึงคุณค่าของป่าชายเลนรอบอ่าวคุ้งกระเบน จึงดำเนินการอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าชายเลน ควบคู่กับการพัฒนาการเพาะเลี้ยงกุ้งทะเล เพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศ จากพื้นที่ป่าชายเลนที่เหลืออยู่ 610 ไร่ สามารถฟื้นฟูเพิ่มมากขึ้นถึง 1,300 ไร่ ทำให้พบความหลากหลายของชนิดพันธุ์พืช สัตว์ป่า นก แมลง และเพิ่มความสมดุลสู่ท้องทะเล บริเวณรอบพื้นที่อ่าวคุ้งกระเบน ในขณะเดียวกัน ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้จัดสรรพื้นที่ป่าชายเลนเสื่อมโทรมรอบอ่าวคุ้งกระเบน เพื่อพัฒนาการเลี้ยงกุ้งทะเลที่มีมาตรฐาน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พร้อมๆกับการปลูกและฟื้นฟูสภาพป่าชายเลน ต่อมาได้พัฒนาสู่การเลี้ยงกุ้งทะเลด้วยระบบชลประทานน้ำเค็ม ควบคู่กับการบำบัดน้ำด้วยวิธีชีวภาพ โดยการเติมอากาศและเลี้ยงหอยนางรมในคลองบำบัดน้ำ และระบายน้ำผ่านป่าชายเลนรอบอ่าวคุ้งกระเบน ตลอดจนรวบรวมดินเลนนากุ้ง เพื่อผลิตปุ๋ยหมักดินเลนนากุ้ง พร้อมทั้งทำการศึกษา ค้นคว้า วิจัย เพื่อฟื้นฟูและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมชายฝั่ง อีกทั้งยังสามารถสร้างผลผลิตกุ้งทะเลประมาณ 2,000 เมตริกตันต่อปี มีมูลค่ามากกว่า 200 ล้านบาท
คือก็ให้ความรู้ หลาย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 ด้านนะครับการเตรียมบ่อการเตรียมน้ำการดูลูกกุ้งอะไรเนี่ยให้คุณเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาจับใช้ในบ่อว่าทำยังไงจะได้กุ้ง ดีมากกับเกษตรกรเขาดูแลเกษตรกรอย่างสูงสุดไม่ว่ากลางคืนกลางวันเป็นอะไรนี่ก็โทรไปบอกเขามาดูให้ คือถ้าไม่มีศูนย์เนี่ย พวกเราชาวเกษตรกรนี่เลี้ยงกุ้งก็ไม่ได้เพราะมัน ต่างคนต่างจะนั่นกันอยู่ ต่างคนต่างทำอะไรเงี้ยมันไม่เป็นระบบเดียวกันบางคนก็ยังไม่ใช้ระบบเดียวมันก็มีแต่พอผมมันมาใช้ระบบศูนย์มาก คือผมเชื่อนักวิชาการศูนย์
ผลจากการพัฒนาอาชีพการประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำควบคู่กับฟื้นฟูและรักษาสิ่งแวดล้อมบริเวณอ่าวคุ้งกระเบน ทั้งการสร้างปะการังเทียม จัดทำธนาคารปูไข่ การสร้างบ้านปลาจากสังเชือกเพื่อเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและหลบภัยของสัตว์น้ำส่งผลสำเร็จสู่ระบบนิเวศที่สมบูรณ์โดยรอบ
ตอนนี้เราเหมือนเป็นญาติกันนะครับเวลาที่เราเข้าไปเนี่ย ทุกครั้งที่ ผมขอความร่วมมือจากทางชาวประมงชาวประมงจะให้ทันทีหรือบางทีชาวประมงขอความร่วมมือหรือขอข้อชี้แนะหรือขอความช่วยเหลือจากเราเราก็จะให้ทันทีเช่นเดียวกันนะครับทุกวันนี้เราทำงานร่วมกันนะครับ บางช่วงเวลาเราอาจจะต้องไปฝังตัวกับเขาเป็นสัปดาห์เลยนะครับเพื่อจะดูว่าเราจะทำอะไรกันเราจะช่วยอะไรกันนะครับ ในส่วนตัวของเราเองเนี่ยผมมีความรู้สึก ประทับใจนะครับกับการตอบรับของชาวบ้านที่เกิดขึ้น กับส่วนหนึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้ทำงานถวายพระองค์ท่านณศูนย์แห่งนี้
ตลอดระยะเวลากว่า 3 ทศวรรษของการดำเนินงานพัฒนาจากยอดเขาสู่ท้องทะเล พิสูจน์ได้แล้วว่า ทรัพยากรธรรมชาติรอบอ่าวคุ้งกระเบนที่เคยเสื่อมโทรม ได้ฟื้นกลับมามีความสมบูรณ์ ป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดจันทบุรี มีปริมาณสัตว์น้ำเพิ่มมากขึ้นทำให้ชาวประมงมีรายได้เพิ่มขึ้นมีอาหารและอาชีพจากการทำประมงได้ทั้งบริเวณชายฝั่งและในทะเลตลอดทั้งปีอีกด้วย ระบบนิเวศชายฝั่งอยู่ในภาวะสมดุล โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางศูนย์ดำเนินการอนุรักษ์หญ้าทะเลซึ่งเป็นแหล่งอาหารของพยูนกว่า 617 ไร่จนทำให้พยูนซึ่งเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ได้หวนคืนถิ่นอีกครั้ง นับเป็นรางวัลความสำเร็จจากการอนุรักษ์และพัฒนาตามแนวพระราชดำริที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริสามารถพลิกฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์มาสู่พื้นที่ป่าและพื้นที่ชายฝั่งทะเล เกษตรกรในพื้นที่และหมู่บ้านรอบศูนย์ศึกษายังสามารถดำรงชีวิตประกอบสัมมาชีพทำสวนผลไม้ทำประมงและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้จากพื้นที่ที่มีปัญหาดินเค็มทรัพยากรธรรมชาติเสื่อมโทรมได้แปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่ป่าสมบูรณ์สัตว์ป่าและสัตว์ทะเลได้หวนกลับคืนถิ่นที่เคยอาศัยอีกครั้ง พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิตเกิดจากการพัฒนาชายฝั่งทะเลแห่งนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพัฒนาที่ยั่งยืนต้อนรับผู้มาเยือนที่เดินทางมาศึกษาดูงานและอบรมพัฒนาอาชีพแต่ละปีไม่น้อยกว่า 700,000 คนและนับวันจะเพิ่มมากขึ้นด้วยพื้นที่แห่งนี้เป็นต้นแบบการพัฒนาที่มีการบูรณาการของผู้ปฏิบัติงานและทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างเกื้อกูลก่อเกิดประโยชน์ร่วมกันอย่างยั่งยืน
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนเนี่ยเราดำเนินงานสนองพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยนำแนวพระดำริเนี่ยมาพัฒนาเป็นเรื่องการจัดการทรัพยากรชายฝั่ง ให้เกิดความสมดุลและยั่งยืน ตลอดจนเป็นการส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกร แล้วก็แปรเปลี่ยนสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเชิงพัฒนา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ประสบความสำเร็จที่เห็นชัดคือทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้บนภูเขา หรือป่าชายเลนเนี่ยมีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะป่าชายเลนท่านจะเห็นว่าเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดจันทบุรี แล้วก็ในเรื่องการท่องเที่ยว เราจะเห็นว่าเดิมเนี่ยตรงนี้แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา เมื่อศูนย์เข้ามาพัฒนาแล้วเราปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องการท่องเที่ยว จะมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 700,000 คน ท่านจะเห็นว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นมา เพราะว่าทางศูนย์พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับชุมชน เพื่อเป็นการประกอบอาชีพไปในตัวด้วย อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นชัดเจนว่าเราดำเนินการมาแล้วประสบความสำเร็จค่อนข้างชัดเจนมากครับตรงนี้